สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบเสียงในชีวิตจริงกับในเกมกันบ้างนะอ่าคราวที่แล้วก็คือเป็นรถ Evo ใช่ไหม Evo แปด วันนี้จะเป็น RX7 กันดูบ้าง เดี๋ยวลองฟังเสียงในเกมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอเปรียบเทียบในชีวิตจริงด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าจะหาเสียงเทียบได้เหมือนหรือเปล่า แต่อันนี้เป็น mod นะครับผมไม่ใช่ตัวเกม Original เดี๋ยวลองขับดู อืม เหมือนแบบมันยังไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่เลย แล้วก็มีแบบสต็อกกับ street ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองแบบ street กันดูบ้าง อ่า ลองแบบ street อันนี้ street package นะครับผม ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไป เสียงก็จะเปลี่ยน เรามาลองฟังเสียง street package กันดูบ้างนะครับผม เฮ้ย เริ่มลั่นแล้ว เริ่มลั่น เออ มันต้องงี้ดิ RX7 ลองขับดิ เออ มันต้องให้ได้อย่างนี้ดิ นี่แหละ RX7 ที่เคยฟัง <laughs> เกียร์ นี่แหละ มันต้องลั่นอย่างนี้แหละ RX7 ของแท้ โอเค เราไปลองดูแบบว่า Extreme กันบ้างนะ จริงๆมันมีรุ่นโปรนะนะ แต่ว่ารุ่นโปรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกับ Extreme เท่าไหร่ งั้นก็ข้ามรุ่นโปรไปเลยแล้วกัน ไปเป็น Extreme Package ไป โอเค เรามาลอง Extreme กันดูบ้าง หลังจากที่ Street Package นี่ทำไว้อย่างดีเลย มาลองดูกัน อืม เสียงมันแสบขึ้นนะ เราต้องลองขับ โอ้โห ชอบเสียงตอนนี้มากเลย โอ้โห เสียงมันแสบแก้วหูกว่าเดิม โอ้โห อย่างเพราะ โคตรแสบแก้วหูอ่ะ <chuckles> อืม ใช่เลย นี่แหละ RX7 นะครับผม ว้าว อื้อหือ เสียงสับเกียร์ อะไรกันนี่ โอเค เราว่าเราไปเล่นกับบอทดีกว่า ผมพร้อมแล้ว มา จัดว่าแจ่มนะฮะ สำหรับ mod เสียงตัวนี้ สำหรับ Evo นี่ก็เท่อยู่แล้วนะ เจออันนี้อีก โอ้ เท่เข้าไปใหญ่ อะไรกันวะนั่นน่ะ <laughs> ทำไมรถบอทมันชนกันเองเหรอ <chuckles> เป็นอย่างนั้น อืม เสียงมันเร้าใจเหลือเกิน อย่างน้อยเสียงก็ดีกว่าตัว original นะครับ เฮ้ย อะไร เฮ้ย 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 กินเอา เอา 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 <laughs> What <laughs> เออ รถเด้ง รถเด้ง อ๋อ <chuckles> เอาค้างไปแล้ว <laughs> เอ้า อยู่ดีๆก็ให้มาเล่นเตอร์ติสอีกแล้ว อะไรกันนี่ ไม่เล่น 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 <laughs> ไม่เล่น ไม่เล่น อืม พอไม่เล่นมันก็เด้งออกมาเลยสัตว์ <laughs> แม่งเอ้ย ทุกรอบเลย เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเป็นรถสกายไลน์บ้าง เออ รอบนี้เป็น RX เซเว่น แล้ว รอบหน้าจะเป็น Skyline อาร์ สามสี่ นะฮะ เปรียบเทียบเสียงในชีวิตจริงกับเกม โอ้ยโดนสอยตูดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ความความความ อืมคนแรงคนแรงเบรกโอ้ย เรียบร้อย เหินเหินเหินยังไงไงเอาเอาความความความไปแล้วความไปแล้ว <laughs> โอ้โอ้ อ้าวอันนิ่งเลย โอเคเอาอะไรเนี่ย แล้วกูจะออกยังไง เอา <laughs> ออกไม่ได้ <laughs> หืม อะไรอะรูปสายฟ้าอุ้ย เสียงเหี้ย <laughs> คืออะไรเสียงอะไรเมื่อกี้ ตุ้มเลยระเบิดมันระเบิดลง
Fucking pronouns!
What <laughs> เฮ้อ เฮ้อ <laughs> เกมไม่ปกติอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่สามนะแล้วทำไมตรงเสริมเป็นงั้นวะ เอ้ยอะไร <laughs> อยู่ดีๆรถก็ร่วง อ้า <laughs> อย่านะไอ้คันข้างหลัง โอ้ย <laughs> โอ้โห อืมอุ้ยในตัดสวย ไฟมันสวยไฟเป็นสีน้ำเงิน เฮ้ยมาไงวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็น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  เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้เอารถรถเออเอาแล้วกูเป็นแล้วรถรถรถกูไปไหนรถกูรถรถอ้าว อ้าว แล้วรถผมไปไหน รถผมอ่ะ อืม โอ้สวัสดีครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเล่นตลกใช่ไหมเนี่ยเออ โอเคเป็นแล้วเป็นปกติโอ้รถยืดรถยืดรถยืด อะไรวะเนี่ย แต่ละอย่าง ผมว่าผมไปแข่งแดกดีกว่าแดกยังสนุกกว่าเลย <laughs> อันนี้มันฮาไป เฮ้ย <laughs> อะไรวะ อยู่ดีๆก็ ดูดิ ดูแมป โอ้ ติด ติดครับ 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 จ้า โอเค เรามาเล่นแดกกันเลย <laughs> เออ ลืมลืมลืม มัวแต่พูด โอ้ ทำไมไม่ perfect กับเขาบ้าง เออ มันต้อง perfect ดิ วูดก็มา เอ้า เอ้า รถ แล้วรถผมอะ รถผมหาย ฮะ อ๋อ มันเป็นรถกระดาษ อ๋อ โอเค ก็ว่ารถหายไปไหน ที่สาม เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวไง เออ รถกระโดด <laughs> เฮ้ย perfect โอ้โหเหี้ยแรง โอ้โห ตกใจ <laughs> เออ ทางนี้แรงไม่ได้ แรงไม่ได้ โอ้ เรียบร้อยแตกเลย <laughs> ด่านนี้แม่งแรงไม่ได้ โอ้ จบแล้ว ลืม อืม รถแต่ละคัน เฮ้ย กูกด ตรง perfect นะ สีเขียวมันมันเป็น over วะ ฮะ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ แล้ว แล้ว แล้วทำไมมันเป็นมุมกล้อง เฮ้ย ผมไม่ได้กดมุมกล้องด้านหลังเด้อ เอ้า เอ้า เอา เอางาน งานหยาบแล้ว อ้าว อ่ะ ที่สาม อ่ะ อ้าว มุมกล้องกวนตีน <laughs> เฮ้ย อ้าว รถปุ๊บ รถหายไปไหนเนี่ย <laughs> รถหาย โอเคมาแล้ว เอาธรรมดา hard ก็พอ hard มันธรรมดาตรงไหนวะ <laughs> ฮะ ระดับ hard นี่มันธรรมดาตรงไหน เฮ้ย อะไร เฮ้ย อ้า อู้หู อู้ โอ้ยลอยลอย หนักหนักแล้วเกม เงา เออเออเอาดีเอาดี รถมันแรงอะฮะ <laughs> ใช่ที่ไหน ครับ <laughs> ไม่ละไป circuit ดีกว่า <laughs> ย่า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  ไปเลย อันดับที่หนึ่งแล้วโอ้ไม่รู้มาได้ไงแต่แต่ก็อันดับที่หนึ่งแล้ว <laughs> เสียงอะไร วันอะไร <laughs> วัน วันอะไร ไม่สนใจแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> เมื่อกี้ ที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะครับ อ้า
Had plenty of time, there was no rush.